เริ่มแล้ววันนี้ แจ้งเบาะแสจับกุม แก๊งซิ่งป่วนเมือง รับเลย 3,000 บาท หลังจากที่วานนี้มีการประชุมคณะกรรมการบูรณาการความปลอดภัย และลดอุบัติเหตุทางถนน และกำหนดให้วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มรับคลิปเบาะแสการแข่งรถในทางสาธารณะ หรือผู้ที่มีพฤติกรรมแข่งหรือขับรถซิ่ง ประมาทหวาดเสียว ซึ่งผู้ที่แจ้งเบาะแส จนนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำผิดได้ ตำรวจก็จะมีเงินรางวัลให้ คดีละ 3,000 บาท เพื่อให้ปัญหาการแข่งรถหมดไปอย่างยั่งยืน สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงมีแนวคิดให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ด้วยการแจ้งเบาะแส เป็นคลิปวิดีโอ ภาพถ่าย ระบุวัน เวลาเกิดเหตุ สถานที่เกิดเหตุ พฤติการในการกระทำผิดกับทางเจ้าหน้าที่ ผ่านช่องทางต่างๆ อาทิ ศูนย์โซเชียลมีเดีย ตำรวจศูนย์รับเรื่องร้องเรียน 1599 และศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน